เปล่า
เอาเลยเอา
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยว เดี๋ยว
เจ็บมาก
ซูมยังไง โอเค เริ่มถ่ายแล้ว โว้
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
เฮ้ย ซูมยังไงวะ
โคตรแดงเลย
เฮ้ย ซูมไม่ได้เหรอวิดีโออะ ซูมไม่ได้เหรอ
ดูหลังดูหลัง ดูดูแดงเลย
เฮ้ย ซูมยังไงวะ อย่างนี้เด็ดรู dirt วู้ฮู้
โอ้โหว้าว
เฮ้ยรู dirt มาช่วยใครวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยฝึกเราไปไหนได้เลยเนี่ย
สุดยอด
นั่ง พึ่งเยอะว่ะ เอาสนามลงมาเลย
รู dirt กลับมาจูราสสิกพาร์ค
โอ้โห ตกใจครั้งแรก โอ้โหเจ๋งว่ะ น้ำเนี่ย โอ้โห เข้าเข้าชาเข้าชา ไม่ออกหายใจไม่ออกน้ำ น้ำไม่ได้เร็ว
เฮ้ย หยุดยังไงวะเนี่ย